สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายปณคันธาครับ
ผมชื่อเด็กชายคุณานนท์กสิรสุขครับ
ผมชื่อเด็กชายทศพลเจนสมุทรครับ
ผมชื่อเด็กชายสุรเชษฐ์ศรีเด่นครับ
ผมชื่อเด็กชายนรบดีปิตานังครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศธรกุหลาบครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหนังสือ360องศานะครับ ชื่อเรื่องหมาน้อยแสนซนนะครับ
อ่ะขอซูมหน่อย ขอซูม ซูมหน้าสิลูก หน้า
เปิดหน้าหมดเลย
อ่ะโอเค พร้อม
เปิดเรื่องมานะครับณวันหนึ่ง มีหมาน้อยตัวหนึ่งชื่อโดโด้ครับ แล้วเขามีพี่ชื่อโคโค่ครับ และหมาน้อยโดโด้ครับ ตัวนี้ได้แสนซนและวิ่งไปชนเครื่องซักผ้านะครับ วันต่อมาโดโด้ครับก็ได้ไปเล่นบอลที่สนามคนเดียว แล้วพอโดโด้ครับกลับบ้านมา แม่ชื่อซิกะก็ได้ ซื้อหมาตัวใหม่มาและโดโด้ครับกับโคโค่ครับก็ได้น้อยใจนะครับ และวันต่อมาเขาก็ได้เป็นเพื่อนรักกันนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรรักการเข้าไว้นะครับ
อ่ะเชิญชวนให้น้องมา ไอ้นั่นหน่อย
มา
อ่ะตัวแทน
ดูหนังสือ 360องศาได้นะครับ
เชิญชวนสิ อ่ะขอดูอีกรอบสิ ชูมา อ่ะชูมา อ่ะเชิญชวนอีกรอบ เชิญชวนยังไง
มาเปิดดูหนังสือ360องศาของ
ที่ไหน
ที่โรงเรียนอนุบาลวัดสมุทรเจดีย์นะครับ
อ่ะครูจะถาม
ครับ
ใครมีหน้าที่อะไรในหนังสือ360องศาเล่มนี้บ้าง
ฝากระบายสีนะครับ
อ่ะ
ผมวาดรูปครับ
อ่ะ
น็อตก็เป็นพวกตัดกระดาษ
อ่ะ
สุรสิทธิ์ก็ช่วยปักระบายสีและโกบอลก็เป็นหน้าที่เขียน
อือฮึ อือฮึ
และนี่ก็เป็นหน้าที่ของพวกเรา
กบเหลา
ครับ
ได้ทำทุกคนจริงไหม
จริงครับ
เราใช้กระบวนการกลุ่มหรือเปล่า
ใช่ครับ
ขอถามอย่างหนึ่งทำไมต้องเป็นหมาน้อยแสนซน
เจอหนังสือเรื่องนึงที่หมาน้อยผู้มาใหม่ครับ
อะไรนะ
ผมเจอหนังสือเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าหมาน้อยผู้มาใหม่ครับ
อ๋อ แล้วก็เลยชอบ หมาตั้งแต่ต้น <laughs> ตั้งแต่อันนั้นมาหรือว่ามันหมามันเป็นแรงบันดาลใจ
มาเป็นแรงบันดาลใจครับมันน่ารักด้วยครับ
อืม โอเค อ่ะ ดีมาก
ขอบคุณครับ